อ้าวสวัสดีทุกคนครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับวันนี้ครับ มาใจพอว่าได้ปลากับมันนะ แต่คือใส่เบ็ดกองไหมครับ เอาละนี่นะได้ครับ ได้ฮะเฮ้ยไปยังวะ เยอะละไปแล้ววะ ได้ครับได้แล้วครับ เดี๋ยวนะ นี่คือป่ายัง เอาละเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เป็นงู เดี๋ยวละ เอาละครับได้งู เอาละ โอ้โหงูอยู่นะ หาแล้วบ่ะ เอา เอาแล้วครับได้งูครับไอ้ห่าแล้ว งูอย่างวะงูแนมเหรอ กี่กบ เดินนะ เอาละ ได้เป็นงู เหี้ยละ อันนั้นได้เหรอ อันนั้นก็จม แต่น่ะ ไปหาแล้วบ่ะ งูอย่างบ่ะ งู เสียวเสียว อันนี้ อันนี้บ่ได้ครับ โอ้ได้อยู่ครับ โอ้ ปลาหลิม โอ้ไซปองแงมครับ ว้า อันนี้อันนี้บ่ได้เลย โอ้ อันนี้ครับเหยื่อมาครับ ใส่เขียดครับผม อ๋ออันนี้เขียดยังบัดตายเด้อเพิ่งค่อยว่ากัน อันนี้บ่ได้เด้อ อันนั้นดูสีน่าจะได้ครับจมอยู่เลยครับ อ้าวครับ นะครับ นะครับ โอ้ หาแล้วป่ะโอ้ ได้ปลาเหยื่อ หาแล้ว ได้ปลาเหยื่อครับ ว้า อันนี้คือปลาเหยื่อครับ ใส่ปองแงมครับ เอาละครับ โอ้ อันนี้น่าจะได้ครับ เห็นนะ โอ้ โอ้นี่ไซส์ใหญ่ครับ อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้ อันนี้จมได้เหรอเนี่ยโอ้นี่บ่ได้ โอ้ถือว่าโอเคครับวันนี้ครับ ได้ห้าแล้วได้งูยังไงนะ ตื่น งูอย่างวะงูแหนมบ่ะ โอเคนะครับ โอ้ได้ปลาสองตัวสามตัว โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์แงมครับ ได้ปลาเหยื่อด้วยครับ นะ อ่า โอ้ อ่าใส่เบ็ดกองแค่แสมเออใส่แค่เจ็ดครับเจ็ดหลังครับ ได้แสมตัว ได้สี่งูเนี่ยไดฮะงูอะ ที่นี่คืองูอย่างนี้ เอาละครับได้งู แต่ว่าจะจับอย่างไรนะเป็นงูอย่างไรผมจะปล่อยครับ ได้ปลาเหยื่อตัวได้ปลาลิมสองตัวใหญ่ครับผม ว้าไซส์ใหญ่เลยโต้ โต้แข็งเลย โอเคนะครับถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับ โอ้งู โอเคนะครับ ทำงูงู งูนะ